ไป
ตอกไข่เหรอ
ยังเอาผักก่อน
เราต้องใส่อะไร
ใส่ผัก
ใส่ผักให้เสร็จก่อน มันกุ้งใส่ทีหลังเนาะ มาช่วยช่วย
หัวใจหั่นหนาไปน้ำมันงามีกลิ่นอ่อนไป หั่นเลย
อันนี้ใส่ไปเลยเนาะ
ฉีกฉีกนิดนึงค่ะให้มันมี
ไอเนี่ยเหรอ ที่ใส่เลยแล้วกัน อ่าให้มันอันนี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้ใส่มันกุ้งเนาะ ใส่ย่างใส่ย่าง ใส่มันกุ้งเนาะใส่มันจุ้งใส่มันจุ้ง เอ้ยน่ากิน
โอ้ต้องเอาน้ำตักน้ำใส่ด้วยอ่ะ
เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่เหรอโอเคใส่น้ำเข้าไป
เหมือนเราเล่นทำอาหาร
เรียบร้อยมันจุ้ง โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่
ชิ้นใหญ่มาก
ใส่ไปเลย
ที่ที่ผมไม่มีไงพี่
อ๋อ
ใหญ่มากอ่ะกินยังไง
เออกินยังไงต้องหักก่อนนะฉีกอ่ะฉีก
ไม่ได้
อ่ะแล้วไงใส่นี่
คือคือผมไอ้ก็จะไฟมาเนี่ย
ค่ะ
เอาไข่ตอกป่ะ
ตะกุยต้องตะกุยตะกุยแบบ
ไข่ต้องตอกไหม
ตอกไข่แบบนี้ค่ะมา
อ๋อตอกตอกแบบนี้ใช่ไหมโอเค
ตะแกรงตะแกรง
อันนี้ก็ใส่ไปเลยเนาะ
แต่ผมแต่ผม
ต้องตอกไข่
ว่า
ต้องตอกไข่ใส่ก่อนนะใส่ตอกไข่
มันเข้ามันก็กำหนดก็โชคดีไปแต่ผมไม่รู้
อันนี้ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลย
ได้ได้
ใส่แค่นี้เอาใส่ให้หมด
อ่าเดี๋ยวไปเช็คได้ถ้าเป็นมาดีไทยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ดูที่มาดีไทยเลย
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะลูก จะได้ โอเค อ่ะอันนี้ คนเลยเหรอครับอ๋อเขี่ยนิดนึง ผักแล้วก็ไข่ตอก อันนี้ไฟอ๋อไฟมันอ๋อต้องแบบนี้ อ๋อโอเคลูกเรียบร้อย
สวยงาม
โอเคพี่เอาไปช่วยอยู่ตรงนี้อ่า
ตามของเครื่อง
โอเคอันนี้น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มสองอันนะฮะ ถ่ายอยู่ป่ะวันนี้
เสียงหรือเปล่าอัดเสียงหรือเปล่า
อัดอัดอัดน้ำจิ้มนะครับอันนี้
จิ้มมีสองอย่างนะคะผสมกันเลย
ซอส
เปรี้ยวหวานหวานเค็ม
ซอสเปรี้ยวหวานไอ้เปรี้ยวเค็ม ใช่ไหม
เปรี้ยวเผ็ด
ใส่ เปรี้ยวเผ็ดอ่ะเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มกระเทียม
หวาน เปรี้ยวเผ็ดกับหวานเค็มปะ กระเทียมกระเทียมสดมากอร่อยมากค่ะ
เทียม เค็มสดมากแล้วก็พริกใส่เข้าไป
พริกระวังเผ็ดนะคะสดจริงๆ
โอเค โอเค อีกสิบสองวิ ห้าสี่สามสองหนึ่ง